รอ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 อ่ะโอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็อยู่กับเกมเอาชีวิตรอด Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง กันอีกแล้วนะผมนะ คลิปนี้เราจะมาทำอะไร คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลงเหมืองนะครับผม เหมืองที่ชาวบ้านขุดกันดูว่ามีเหล็กไหมนะผม ถ้ามีเหล็กเดี๋ยวเรามาขุดเหล็กกันดีกว่านะผมนะ โอเค เริ่มต้นมืดแล้วไปนอนก่อนนะครับเช็คเดี๋ยวตื่นมาแล้วเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันนะครับผม โอเค ตอนห้าสิบน่าจะพอมั้งครับนะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปในเหมืองที่นะครับ ในเหมืองที่ชาวบ้านขุด เฮ้ย อะไรทุกคน เฮ้ย ซอมบี้ทุกคน ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ทุกคน ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ หลายตัวด้วย หลายตัวด้วย หลายตัวด้วยทุกคน สับรัวๆ สับรัวๆ เอื้อ พี่อาตาย โอเค โอเค เดี๋ยว อันนี้นิดนึงนะครับผม ลองแอปอัดใหม่นะครับผมนะ โอเค เราไปลุยกับซอมบี้กันต่อ ไป ลุยลุยลุยโดยคลิปนี้ลงเหมืองกลายเป็นมาตีกับซอมบี้นะผมนะ ลุย ลุย โอเคโอเค โอเค เอ้ย เอ้ย มาอีกตัว มาอีกตัว โอเค เหมือนไม่มีเลยบ้างมันมีแต่สปาซอมบี้เดี๋ยวทุกคน โอ้ย เฟรมเรทร่วง เฟรมเรทร่วง โอเค เดี๋ยวขอดูนี่ใน ในกล่องมีอะไรบ้าง โอเค มีทองนะผม เอื้อตาย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราไปตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไปลงเหมืองอื่นกันก่อนนะ ไอ้เหมืองตรงนู้นมันมีนี่หว่า ไปเดี๋ยวลงไปดูเหมืองตรงนู้นนะครับผมนะ ไหนแล้ววะ เราไปหาเหล็กตรงไหนดีเดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่งทุกคน สามนาทีแล้วไม่ถึงไหนเลย โอเค เดี๋ยวขอวาร์ปแล้วกันนะผมนะ โอเค กดตัว เอ็ม ขึ้นมาเกมแคสเฉยเลย